สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปนะครับ ฝนตกหลายๆ เฮาต้องจูดบั้งไฟหยุดฝน เขามีแต่พากันจูดบั้งไฟขอฝนนี่ครับ ตกแฮงครับ ไปไสมายากลำบาก สิมีอยู่สี่บั้ง ผู้ใดสิถืกบั้งขี้ร้ายกว่าหมู่ก็บ่ฮู้นะครับ เอาไปแข่งกัน สี่บั้งสี่คน สี่หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อครับผมพี่น้อง พอดีเลยครับ แข่งกันครับพี่น้อง มาต้องเจอผู้ใดครับ มาให้เรียกเอา มาสิให้เรียกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอาจารย์ เรียกเอาผู้ละบั้ง อาจารย์เอิร์ธ อาจารย์เอิร์ธก่อนหมู่ เอาก่อนหมู่
งามกว่าหมู่นี่เด้อ
อาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยมาแล้ว เอาเรียกเอาครับ เอาก่อนหมู่อาจารย์เต้ย
หวี
นี่แล้ว
บ่เรียกแล้วนะครับ
โอ้ บุญ
เดี๋ยวอีก
สวัสดีครับ
อาจารย์แม่เป้า เอามาเรียกเอาเจ้าบั้งไหน เรียกเอา
บั้งนี่แหละ
เออ
เอาเฮ็ดตะไลบ่ได้เนาะ หางมันสิ
ไปแข่งกันครับ ไปตัดไปเสีย ไปตัด ไปตัด ตามมาเลยครับพี่น้องเด้อ ตามมาครับผม มาครับ เบิ่งสถานที่พี่น้อง หลังสำนักงานนี่ครับผม อาจารย์แมวกำลังลงมา มาแม่ อาจารย์เต้ย
ไป ย่างก่อน
อาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยลงมา อาจารย์เด้อกูเส เออ น้ำมันละ อยู่รอสา ตามมาพุ่น อาจารย์เด้อกำลังมา มา มา มาเลย เอาผู้ใด เอาผู้ใดจะขึ้นดีกว่า บั้งไฟบ่ขึ้น เอาคนลงน้ำนะครับพี่น้อง ใส่ล่ะ คือเห็นผู้เดียว คือเห็นสามหนุ่ม ใส่หนุ่มหนึ่งอยู่ใส่ พ่อใหญ่ต๊อด พ่อใหญ่ต๊อดพุ่นอยู่ข้างหลังพี่น้อง เฮ้ย ปลาวะ ครับ มาเลย มาเลย เอานี่ นี่ นี่ หาเฮ็ดห่าน เฮ็ดห่านเลย จานแมวเป้า ตามมา สถานที่เฮาพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว มาแล้ว เจอกันเลย มื้อนี้เจอกัน
สี่หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ เขาอีพาไปเฮ็ดหยังกันนะครับ นี่นะครับ ของกลางครับ ตกหลังคาเฮือนไผก็เอาน้ำจาก
จุดบั้งไฟแสนบ่ หาห่าน หาห่านอาจารย์ เดี๋ยวเห็นห่านกันพี่น้อง ยังครับนี่
ไข่พยัคฆ์ไร้ไส้ตูดเพชรสีข้ามครับผม
ว่า
ครับผม
อันนี้ล่ะ
อันนี้ฟ้าสางใจครับ
<laughs> อาจารย์แมวส่งบ่ อันนี้ล่ะ ค่ายยังนี่
ใจสางฟ้าครับ
ใจสางฟ้า
ครับ ใจสางฟ้าครับ
โอ้ คักคักคัก ผมนี่ไข่หำต้นครับ หำต้นเบิกฟ้า โอ้ ครับพี่น้องเด้อเนาะ เบิ่งเด้อว่าของผู้ใดสิขึ้นดี
ของผมเปลี่ยนชื่อนะครับ อันเอิร์ธเบิกเงินครับ
<laughs>
อาจารย์ตุ้ยหำต้นเบิกฟ้าของผมอันเอิร์ธเบิกเงินครับผม
พี่น้องเอ้ย ฟ้าสางทีมโดยอาจารย์
แมวเป้า
แมวเป้าครับ เอาจุดครับจุด
เดี๋ยวให้ช็อตกันนะครับ
เดี๋ยว อาจารย์แมว อาจารย์แมว เอาออกไปอีกเนี่ย มันสิขึ้นนี่
แน่ ไปเฮ็ดคู่ต่อสู้
ครับ เบิ่งกัน
โอ้ย มันสิหัก
นะครับ
ฮักนี่จบไปเลย
จุดนะครับจุด
เอาจะเฝ้าเฝ้า
เขาเอื่น
กรรมการ พร้อม
มีคนจับไม่ได้บ่
ว้า
ว้าวความไกลเลยคนไหนสายตา
เอาความไกลว่ะเอามาเอ้ย
ไอเห็นไปทางหุ่นบินอยู่ ไปครับ
ครับจุดนะครับฟาดสางใจครับ
แจกแล้วเนาะ
ครับ
ไปแล้ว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  ว้าวบุญบุญบุญพี่น้อง โอ้เห็นนะบุญบุญบุญ
600 เมตร
ไปบุญโอ้คนคือคักแต่ว่า ลำตัวดี ค่อยๆมา เตรียมตัววีดเป๊ะครับผม
มีความรู้สึกยังไงนะครับ
เห็นยังไง
500 เมตรครับ500 เมตร
ผมบ่อยากคุยหลายครับบ่อยากคุยหลายเจ็บคอครับ
เป็นยัง
ผลงานก็เห็นกันอยู่ครับ
ผมงานเลยแนวไหนครับ
โอ้ผมก็ว่ามันคักอยู่แหละครับมาเบิ่งบังของผมครับ
เอาบ้างของค่ายยังนี่
อันนี้ค่ายสางฟ้าครับ สางฟ้า บั้งไฟแตกทุกท่านครับ ทำกันจุดนะครับ
นะครับ
นี่มันไปนั่มมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดได้นะครับ
เดี๋ยวเป้าเว้ย
นี่ครับเบื้องไกลๆเลยครับหางแดงๆนี่ครับ อันนี้ค่ายยัง
จุดได้บ่ครับ
เอาเลยจะจุดเลยจุดบั้งไฟ
ฮะจุดได้บ่
จุดบั้งไฟ
อาจารย์เต้ยเบิกฟ้าป่ะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้ยสร้างหมูไฟนั่นเอง
มันคือบ่สู้
โอ้ย
โอ้ยบั้งไฟขี้ไล่เป็นท่านละล่ะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับโอ้โหคือสักกินสักง้อไปเดี๋ยวเอา
หุ่นแล้วครับ หุ่นแล้วครับ
โอ้บุญไปใส่ละ
แตกไป
ไม่ใช่เหรอ
ไปนะ
มิด
พี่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 พุ่นพุ่นพุ่นต่อไปไปปีดเป๊ะ
675 เมตร
ได้อันนี้ของไผ่นี่ค่ายได้นี่
ค่ายเอิร์ธเบิกเงินครับ ไปได้แล้วครับคุณแล้ว
ไปของคุณคือเรื่องเหรอวะ
โอ้ย
ของคุณก็ซื้ออยู่นี่นะ
380 กิโล
โด
ชนะแล้ว
เว้ยจะฝ่าแม่ละ
หางคุณ
พี่เด็น้องก็นี่
โอ้ยกินขาดกินขาด
กินขาดไม่ได้ดอก
ประมาณ7 โลครึ่งครับ
รอบไปไม่แล้วรอบไปไปวีดเป๊ะ
โอ้ยน้ำมูอยู่
ขาดโอ้เบิกเงิน
แต่ว่า
แล้วของไผ่
ของจานต้วยครับได้ครับ
การตั้งหันเขาต้องเอาเปรียบน้องหน่อยเด้อพี่น้อง
นะครับเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะครับโกงนะครับ
โกงมาโกงกับเบิ้งเอาด้วยพี่น้อง
เฮ็ดนะครับ
ของแท้มันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่ก็ว่าโกงอีก
ว่าบ่ได้เกี่ยวกัน
เบิ้งเอาเลยครับพี่น้องว่าโกงทำไหนครับ
หัวสักกินเดี๋ยวเบิ่งนะไอ้เลือดหัวสักกินนะครับ
โอ้ไฟ
แน่แน่แน่
มันท่านได้ติดอยู่
จุดยางขาดเลย
โอ้ย
นะครับ
นั่นล่ะโกงหลายเห็นบ่ ไฟหอดบ่ติด
อ๋อ ขาดลม ขาดลม <laughs> ขาดลม โอ้ย
เอาโกงซะเลยเอา
บ่โกงดอก คนเฮา
ครับ
วน ปาด ปาด ไกลกว่าหมู่เลย วนน่ะ ปาด เออ วนน่ะ ปาด จนหายเลยครับพี่น้อง
เขาเอิ้นออกยังก่อน อันเมื่อกี้
ออกนอกสังเวียนเลยนี่
ไกลกว่าหมู่เลย บอกแล้ว บอกแล้ว ของเขามันดี
เอิ้นเบิกเงินชนะหมู่ครับ 700 กิโลเมตรครับ
ไปไกลกว่าหมู่นั่นแหล้วอะ ปากก็ออกเลยวะ
กูไปซ่อมเฟซบุ๊กซ่องถ่า
อาจารย์แมวปากก็ออกเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
แผลเป้าครับ
เจอ
ของจารย์ตัวแผลเป้า
เจอลูกสูตร โอ้ย บ่มีโกง เขาเอิ้นว่ามันต้องมีไหวพริบเด้ เอา ฮู้จักว่าคนมันต้องมีไหวพริบแม่นบ่ครับผมพี่น้อง <laughs> นี่แหละที่หลังมันมี มันบ่แม่นว่าอันนี้เด้ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่ามีไหวพริบเนาะครับ บ่แม่นไหวพริบเด้ ไหวพริบครับ ไหวพริบ งวดหน้าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันครับผม แล้วมันคลิปนี้ก็พาเฮ็ดนัวม่วนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก่อนซ้อมครับผม พาน้องๆ นุ่งๆ มาผ่อนคลาย เล่นนัวหัวม่วนกัน บ่ซีเรียสครับผม เนาะพี่น้อง โอ้ย ฝนตกริน บั้งไฟ หลังสำนักงานนะครับ คักคักคักพี่น้อง คักคักครับผม คักอีหลี อาจารย์แมว คุณ อาจารย์แมวแพ้หมู่ไปก่อนหมู่เลยครับพี่น้อง เอ้ย เปิดอาลาดเลยอาจารย์แมว ตาย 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 โอ้ย ว่าคักคักเจ้านั่นน่ะ <laughs> ก็ว่าแล้วของเขามันม้วนฮอดหางขึ้นมันเนาะ <laughs> ขนาดให้เลือกก่อนเลยพี่น้อง เอา ขนาดให้เลือกก่อนว่า เออ สิใส่บั้งใด ให้ทุกคนเลือกก่อนผมเลยพี่น้อง ธรรมดาครับ ธรรมดา บ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้า อาจารย์เด้อ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ผมขอจบคลิปลงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทุกคลิป กดติดตามเด้อ ทุกคลิปที่สนับสนุนผมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ